tesla จดทะเบียนในไทย แล้วจะนำรถรุ่นไหนมาจำหน่ายในบ้านเราบ้าง ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน และสำหรับวันนี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับการจดทะเบียนของบริษัท Tesla ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเขาได้เริ่มจดทะเบียนไปเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานะครับ และเมื่อทาง Tesla จดทะเบียนในประเทศไทยแล้ว นอกจากขายรถเนี่ยเขาจะทำกิจการอะไรในบ้านเราบ้าง แต่ส่วนตัวนะครับผมมองว่าการที่รถไฟฟ้าแบรนด์จีนหลาย ๆ แบรนด์นะครับยกทัพเข้ามาในประเทศไทย และ Tesla ยังตามเข้ามาแล้วก็มาทีหลังด้วยเนี่ยก็แปลว่าเขาคิดแล้วว่าเขาเนี่ยน่าจะแข่งขันกับแบรนด์จีนหลาย ๆ แบรนด์ได้ ซึ่งก็มีหลาย ๆ คนนะครับที่ต้องการใช้รถไฟฟ้าในแบรนด์ Tesla อยู่สำหรับทุนจดทะเบียนบริษัท Tesla ประเทศไทยจำกัดนะครับก็อยู่ที่ 3 ล้านบาท คณะกรรมการมีอยู่ 3 รายนะครับมีนายเดวิด จอห์นไฟสไตน์ นายไวพาตเนชา และนายยารอนคลาย ซึ่งนายเดวิด จอห์นไฟสไตน์นะครับก็อยู่ในตำแหน่ง Global Senior Director Trade Market Access ซึ่งเขาจะคอยดูแลการค้าระหว่างประเทศของ Product Tesla นะครับ นายเวพาตนายชา ซึ่งอยู่ในตำแหน่ง Chief Accounting Officer และเขายังเคยเป็นผู้อำนวยการของ Tesla India Motors and Energy Private Limited ในช่วงมกราปี 2021 ด้วยนะครับ และนายรอนคลาย ผู้บริหารด้านทรัพย์สินของทาง Tesla และเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินให้บริษัทลูกอย่าง Tesla Energy Operation สำหรับวัตถุประสงค์ของการจดทะเบียนตั้งบริษัท Tesla นะครับก็คือการประกอบกิจการขายรถยนต์ไฟฟ้า ระบบเก็บพลังงานและระบบติดตั้งอุปกรณ์ ที่ใช้ระบบเก็บพลังงานแบบติดตั้ง ระบบผลิตพลังงานและอุปกรณ์ที่ใช้กับระบบพลังงาน ซึ่งจากข้อมูลนี้นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีการขายรถยนต์ไฟฟ้า Tesla นะครับแล้วก็มีการติดตั้งสถานีชาร์จไฟของ Tesla ซึ่งสถานีชาร์จไฟของ Tesla นะครับเขาก็จะเป็นสถานีชาร์จแบบ Supercharger ซะส่วนใหญ่ เราก็ต้องติดตามดูกันนะครับว่าทาง Tesla เนี่ยเขาจะทำการขายรถก่อนหรือว่าทำสถานีชาร์จไฟก่อน หรือถ้าเราเห็นสถานีชาร์จไฟของ Tesla ก่อนนะครับ ก็แสดงว่ารถยนต์ไฟฟ้าของทาง Tesla นะครับ ก็เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยแล้วเช่นกันสำหรับใครที่ต้องการดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการจดทะเบียนของบริษัท Tesla เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ DBD Data Warehouse ได้เลยนะครับ และมาถึงรุ่นรถยนต์ของ Tesla ที่จะจำหน่ายในบ้านเราช่วงแรก หลายๆสื่อนะครับก็คาดคะเนว่าจะเป็นรถยนต์ที่ประกอบโดยใช้พวงมาลัยขวา อาจจะเป็นรูปแบบเดียวกับประเทศฮ่องกง สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ นั่นก็คือ Tesla Model 3 และ Tesla Model Y ซึ่งในส่วนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับ dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าทาง Tesla เนี่ยจะจัดจำหน่ายเองหรือว่าเป็นการจำหน่ายออนไลน์หรือเปล่า สำหรับ Tesla Model 3 นะครับก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Tesla ซึ่งติด 1 ใน 20 อันดับรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในปี 2021 ในยุโรป ซึ่ง Tesla Model 3 ปี 2022 ก็เริ่มเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ โดยยังมีจุดเด่นที่ความขับง่ายและคล่องตัว และยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยจะเป็นรถที่ดูสปอร์ตซีดานนะครับ มี 4 ประตู สไตล์ฟาสต์แบ็ก การออกแบบที่ทันสมัย เน้นความปลอดภัยของตัวถัง การทำให้ทุกส่วนสามารถกระจายแรงกระแทกได้เสมอกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ภายนอกเน้นความโค้งอันหรูหราพร้อมไฟ LED และไฟตัดหมอก หลังคากระจกพาโนรามิกพาดยาวถึงด้านหลัง มือจับประตูแบบเรียบเนียนติดตัวรถ กระจังหน้าเรียบเนียนและมีช่องลมสำหรับไล่ความร้อนที่บริเวณซุ้มล้อ ภายในมาพร้อมเบาะ 5 ที่นั่ง มีที่เก็บสัมภาระทั้งด้านท้ายและด้านหน้ารวมกันถึง 649 ลิตร การตกแต่งภายในเป็นสไตล์มินิมอล ด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาด 15.4 นิ้ว พร้อมพวงมาลัย 3 ก้าน และปุ่มควบคุมแบบจอยสติ๊กที่ควบคุมการทำงานทุกอย่างของตัวรถ พร้อมระบบ Autopilot เวอร์ชันใหม่ ที่พัฒนาระบบหลาย ๆ อย่าง อาทิ Navigate on Autopilot เป็นระบบขับอัตโนมัติตามเส้นทางที่กำหนดไว้ Auto Lane Change ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ Auto Park ระบบถอยจอดอัตโนมัติ Summon ระบบเรียกรถมาหาเรา Full Self Driving Computer ระบบคอมพิวเตอร์สำหรับขับเคลื่อนอัตโนมัติเวอร์ชันอัปเกรด Traffic Light and Stop Sign Control ระบบหยุดรถตามสัญญาณจราจรอัตโนมัติ และสำหรับ Tesla Model 3 ปี 2022 นะครับ จะมี 3 รุ่นย่อยก็คือ รุ่น Standard Plus มาพร้อมพละกำลังถึง 283 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 6.1 วินาที ความเร็วสูงสุด 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง วิ่งได้ 491 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง กับมอเตอร์ที่ให้พลังงานถึง 55 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จ AC Type 2 ที่ 7.6 กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรงหรือ Fast Charge ที่ 170 กิโลวัตต์ รุ่น Long Range ให้พละกำลังสูงสุดถึง 441 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 493 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ 4.4 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 233 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับอยู่ที่ 602 กิโลเมตร มาพร้อมมอเตอร์ที่ให้พลังงานไฟฟ้าถึง 75 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จแบบ AC Type 2 นะครับที่ 11 กิโลวัตต์ และการชาร์จแบบ DC นะครับอยู่ที่ 210 กิโลวัตต์เลยทีเดียว และรุ่น Performance นะครับก็จะให้พละกำลังสูงสุดถึง 562 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 660 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียง 3.3 วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุด 261 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 547 กิโลเมตร มาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้พลังงานไฟฟ้าขนาด 82 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จแบบ AC Type 2 นะครับ อยู่ที่ 11.5 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จ DC หรือการชาร์จกระแสตรงนะครับ หรือว่า Fast Charge อยู่ที่ 250 กิโลวัตต์ครับสำหรับราคารุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Standard นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1.59 ล้านบาท รุ่น Long Range นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1.89 ล้านบาท และรุ่น Performance ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.15 ล้านบาทครับ สำหรับ Tesla Model Y นะครับ จะเป็น SUV crossover ไฟฟ้า ซึ่งเขาก็ยังเคลมนะครับว่าวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เป็นยนตกรรมรักโลกแห่งอนาคตที่พัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของ Tesla Model 3 มาพร้อมระบบ Enhanced Autopilot หรือระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจาก Tesla เท่านั้น โครงสร้างของตัวรถนะครับจะเป็นโลหะที่ผสมผสานระหว่างอลูมิเนียมและเหล็กกล้าเพื่อความแข็งแรงที่สุด สามารถต้านทานแรงกระแทกที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวรถได้ถึง 4 เท่า ภายในเป็นแบบ 7 ที่นั่งนะครับ ซึ่งเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 เนี่ยจะสามารถพับได้ทำให้มีพื้นที่การใส่ของมากขึ้น ออกแบบเรียบง่ายสบายตา สไตล์มินิมอล หลังคาเป็นกระจกนิรภัยขนาดใหญ่ จากด้านหน้าถึงด้านหลัง มอบความรู้สึกที่เปิดกว้าง และยังทนต่อแรงกระแทกจากการเกิดอุบัติเหตุ พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมแบบจอยสติ๊ก 2 ปุ่มนะครับ มาพร้อมหน้าจอขนาด 15 นิ้ว รองรับการอัปเดตระบบของรถอยู่ตลอด ทั้งการแนะนำคุณสมบัติ ฟังก์ชันการทำงานและประสิทธิภาพ ด้านพละกำลังนะครับ ทาง Tesla Model Y เนี่ยจะมีพละกำลังสูงสุด 562 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 660 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 4.8 วินาที ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นเริ่มต้นจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบ Navigate on Autopilot หรือระบบขับอัตโนมัติตามเส้นทางที่กำหนดไว้นะครับ Auto Lane Change หรือระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ Auto Park หรือระบบจอดรถอัตโนมัติ Summon หรือระบบเรียกรถมาหาเรา Full Self Driving Computer ระบบคอมพิวเตอร์สำหรับขับเคลื่อนอัตโนมัติเวอร์ชันอัปเกรด Traffic Light and Stop Sign Control หรือระบบหยุดตามสัญญาณจราจรอัตโนมัติ ราคาของ Tesla Model Y นะครับ รุ่น Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านบาท Model Y Long Range นะครับจะอยู่ที่ 2.6 ล้านบาท และ Tesla Model Y Performance จะอยู่ที่ 3 ล้านบาทครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวนะครับก็คิดว่าอนาคตในประเทศไทยเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้ามีการแข่งขันกันดุเดือดแน่นอน ส่วนถ้าใครอยากได้ Tesla ก่อนที่ Tesla จะมาขายเองนะครับ ก็มีบริษัทนำเข้ารถยนต์หลาย ๆ บริษัทนำ Tesla เข้ามาจำหน่ายแล้ว ทั้งทาง Spider TSL หรือว่าบริษัทนำเข้ารถอื่น ๆ นะครับ ส่วนราคาจากบริษัทรถนำเข้านะครับก็อาจจะไม่ใช่ราคาที่ระบุไว้ข้างต้น ถ้าเพื่อน ๆ ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!